สวัสดีครับวันนี้อยู่กับงาน Toy Topia ลดราคาที่ MBK ชั้น 7 เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเด็ดๆบ้าง ที่จะให้เราสอยในวันนี้เขาบอกลดถึง 80% ถึงวันที่ 30 อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องสุ่ม ใครชอบแนวกล่องสุ่มก็มีนะครับผม เรามาดูฝั่ง เนนโดรอย ที่ลดราคาก็จะมีตามนี้เลย นี่ power ชุดผ้าก็มี 1,800 บาท เขาบอกว่าที่ติดนี่คือราคาลดแล้วนะ แต่รู้สึกว่าบางอันมันจะลดอันนี้เท่าไหร่ ชุดผ้าเป็นไซส์เล็กขยับได้ ถ้าเป็นดอยเลย 1,550เรามาดูฝั่ง Figma กันบ้าง เมื่อก่อนเคยมีครับผมตัวนี้ขายกินไปแล้วเป็น Figma ชุดผ้ายุคแรกๆ 2003 นี่ เบอร์เซิร์กอันนี้มีอยู่ 2,250 นี่โมนาจากเกนชิน โอ้ นี่ตัวนี้ โอ้โห 4,000 ครับ สวยอยู่ นี่พวกโคโลไลท์ นี่น้องหลามน้องหลาม นี่ ไอดอลก็มีครับผม เซเบอร์เซเบอร์ 3,000 <gasps> เกินต้าน นี่มิกุเลสซิ่งก็มีจะเป็นอย่างนี้นี่ นี่เป็นอย่างนี้ 3,400เราก็มาดูกันต่อครับผม คงไม่ได้เจาะให้ดูทุกตัวนะให้ดูคร่าวๆ ใครที่ กำลังหาที่มาก็มาได้
ถ่ายทุกการกระทำมาจดไว้ในช่องให้ใจร้อนชนแรงบันดาลใจกับ UNKNOWN PARTY Here we go UNKNOWN Party. ของเล่นที่อยากได้ ที่อยากได้โตมาควานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจากให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่หมายปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ทุกเช้าตื่นมาก็ยังมอง figure บนชั้น ลงละเมอทุกวันในตำนานเด็กๆ ซื้อไปขอดีใจประใจเต็มที่ให้ห้องเต็มไปด้วยของเล่นที่อยากมี โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจากให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่หมายปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ทุกเช้าได้มา ชื่นใจไม่น้อยของเล่นที่เฝ้าฝันไม่มีวันปล่อย ฟิลเเกอร์ทุกรุ่น ทุกตัวจัดมาเก็บ โตมาก็ยิ่งรักไม่เคยเชียร์ โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจัดให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่ไม่ปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ของเล่น ที่ อยากได้โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจัดให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่ไม่ปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ทุกเช้าตื่นมาก็ยังมอง figure บนชั้น หลงละเมอทุกวันในตำนานเด็กๆ ซื้อไปขอดีใจประใจเต็มที่ให้ห้องเต็มไปด้วยของเล่นที่อยากมี โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจัดให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่ไม่ปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ทุกเช้าตื่นมาก็ยังมอง figure บนชั้น หลงละเมอทุกวันในตำนานเด็กๆ ซื้อไปขอดีใจประใจเต็มที่ให้ห้องเต็มไปด้วยของเล่นที่อยากมี โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจัดให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่ไม่ปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง ทุกเช้าได้มันชื่นใจไม่น้อยของเล่นที่เฝ้าฝันไม่มีวันปล่อย figure ทุกรุ่น ทุกตัวจัดมาเก็บ โตมาก็ยิ่งรักไม่เคยเชียร์ โตมากวานซื้อให้หมดไม่มีพลาดจัดให้มันเต็มบ้านเสิร์ฟสุขในหัวใจ ทุกโมเดลทุก figure ที่ไม่ปองปล่อยให้ล้นไปเลยไม่มีห่วง